ทุกคน ศัตรูกล้ามะละกอมาแล้ว นี่ค่ะนี่ นี่นี่ เห็นไหมทุกคน ถ้าไม่ขยายไม่เห็นนะคะ จิ๋วมากเลย จิ๋วมาก เห็นหนวดไหมคะ เดินดุกดิกดุกดิกกันน่ะ เต็มเลยค่ะ นี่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  ไหนไหนไหน นี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นหนวดไหมคะ อะไรเนี่ย นี่เห็นไหมเต็มเลย สังเกตดีๆนะคะ นี่ ว่าได้ฝนแล้วเขาก็ออกกันแล้ว เราก็มายืนดูเมื่อกี้กล้ามะละกอเรา เอ๊ะ มันเหมือนมะละกอเรา ปลายต้นทำไมมีปัญหา เนี่ยนี่เห็นไหม เอ๊ะ ทำไมมีปัญหา เราก็เลยมาส่องดู โอ้ย มาแล้วศัตรูตัวยงมาแล้วค่ะ นี่ หอยทากจิ๋วค่ะ เต็มบึ๊บเลยทุกคนเนี่ย ทำยังไงเนี่ย เราไม่อยากทำลายสัตว์อะไรทั้งนั้นแหละ เหลือเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย มะละกอพันธุ์ แขกนวลศรีสะเกษ พอดีว่าไปซื้อมาขาย แล้วเขาก็ ขายไม่หมด ผลใหญ่มาก แล้ววันนั้นเอาไปเยอะก็เลยขายไม่หมด เราก็เลย เอามาอยาก อยากทดลองทานดูว่ามันอร่อยขนาดไหน ก็เลยมาผ่าทาน ปรากฏว่าอร่อยมากทุกคนก็เลยได้เม็ดมาเพาะนะคะ ได้เม็ดมาเพาะ เพาะหนึ่งผลใหญ่เลยเนี่ยกำลังเริ่มขึ้นนะคะ ถ้าไม่โชคร้ายเจอน้อง น้องหอยทากจัดการหมดก็ หรือไม่โดนฝนกระแทกหมดก็คงจะได้พัน ให้เหลือสักสิบต้นก็พอใจแล้วนะ <laughs> ทั้งทั้งหมดเป็นพันๆเม็ดเนี่ย กำลังงอกนะคะ เพิ่งจะเริ่มงอก บางส่วนก็เพิ่งจะเริ่มแตกฝัก แตกใบออกมาบางเล่มก็เพิ่งบางบางเม็ดก็เพิ่งจะโก่งโก่งมานิดๆนะคะ ก็ มาลุ้นกันค่ะ มะละกอ กับต้น มะต้นกล้ามะละกอกับ หอยทาก น้อย จิ๋วมาก จะ จะจะรอดพ้นหรือเปล่าคะลุ้นกันค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ